มหาเทพทั้งหลายจะลงมาประทานพรวันที่29นี้ เฮ้ยมาขอบคุณมหาเทพ
เป็น พลังจากจักรวาล ที่เขาบอกมาเป็นพลังมาจากจักรวาล
ใช่เปิดสามโลกเลยขอบอกไม่ใช่แบบว่ากระจอกกระจอกนะเอาจะแบบถามได้ตอบได้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ปู่อนันตนาคราชแม่กวนอิมจะมีแบบว่าหลายองค์ลงมาเลยนั่นแหละมา ประทานพร ก็ดีใจด้วยมาขอ ความช่วยเหลือมิถุนายน
ครับ
กรกฎาคมได้รับคำตอบ
ครับ
ได้พูดง่าย ได้อนุมัติให้เป็นพนักงานเลยปตท.แผนกไอที
ครับผม
ใช้ได้ขอให้เป็นผู้จัดการโดยเร็ววัน เอาอะไรอีกอ่ะ
เอาอะไร
ไม่มี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาอะไรเปล่า
อยากได้ไหมล่ะ
อืมไม่ทราบเหมือนกันมีแล้วแต่หลวงพ่อครับ
แล้วแต่หลวงพ่อจะเมตตาขอรับ
หลวงพ่ออุปคุตไป ชนะมาร ชนะคู่แข่งตามนี้ ทีหลัง
อยากได้หรือว่า ชนะมาอยากได้
อยากได้อะไรกัน
หลวงพ่อพุธ
เหรอมีบอกว่า เหลือองค์สุดท้ายแหละ อยากได้เปล่า วันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะเธอจะชนะมาร
อันนี้รุ่นแรกๆด้วย อ๋อ ส่วน อยากได้หูของไทยเสียงเหล่ากรุงครับ
หูเหรอ
ครับ
หูเอามา
ตอนนี้กัน
เธอก็ไม่รู้จักที่นี่ใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ มีแต่เขาชอบดู YouTube ของหลวงตา
เขาไปพูดให้เธอฟัง
ทุกวัน24 ชั่วโมงเลย
ดู YouTube ของหลวงพ่อทุกวันครับ24 ชั่วโมง
ทุกคลิป
เหรอ
จนบ่นว่าไม่มีอะไรดูแล้ว หนูบอกว่าก็ดูย้อนไปย้อนมาแล้วกัน
เหรอ
ดูทุกวันหลวงตา
เขาดูทุกวันเลยเหรอ
ก่อนนอนยังไม่เลิกดูเลยเขาก็ดูทุกวัน หนูก็เลยงงว่า
เฮ้ยมันมี
แปลกมากดูตลอด
หมึกไม่ใช่หลวงพ่อ หมึกอยู่ข้างล่าง
ก็แชร์ให้หนูดูทีนี้หนูทำงานหนูก็
ดูเขาดูจนเธอกระทั่งเธอรู้เลยใช่ไหม
ดูจนหนูรู้ว่าอะไรบ้าง
เหรอ
ใช่ค่ะ
เหมือนแบบยัดเยียดเธอให้
หนูต้อง เหมือนหนูต้องไปดูด้วย
ต้นไปดูด้วย
ใช่
สาธุ
บังคับหนูในตัวว่ามีอะไรบ้างเล่าให้หนูฟังอันนั้นนะหนูก็ได้ยินหนูก็เออ ดูทุกคลิปจนไม่มีอะไรดูแล้ว
เหรอ
เขา follow หลวงตาทุกวันเลย
สาธุ
พอไหม
อ๋อสองที่ได้ไหมคะ
ไอ้สองอัน
ข้อสองครับ
เพราะว่าบริษัทอยู่สอง
ครับ
เรียบร้อย
ไปเคลือบนะ
มา
อ๋อยาหอม
ได้ของหลวงตามี
อันนี้เอาไปเคลือบนะ
ค่ะ
เคลือบพลาสติกอะ
กิน
ได้ไหม
ใครเคยกิน
เคย
เคยกินหรือเปล่า
ไม่เคยแต่เขาบอกให้หนู
ดูคลิปอ่ะ
ดูคลิปแล้วเขาก็บอกให้หนูไปมา
เอา เหรอสาธุ
ทุกโรค
เรียบร้อย เอามา